สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอ้ยลมฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง ตกให้ป้าดาบ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> นะพามาเบิ่งลมค่ะ ฟ้าฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ ค่ะ ฝนสิตกค่ะทั้งลมทั้งฝนค่ะ ท้องฟ้าแดงมาแล้วค่ะพี่น้อง เสียงสังกะสีเพ่งพังเพ่งพัง ลมใหญ่มาแล้วพี่น้องฝนใหญ่มาแล้ว ฮ้องอยู่สิตกหรือบ่ตกก็บ่รู้ล่ะพี่น้องจ้า อืม ลมแห้งแห้งค่ะ ม่วงหล่น น้องเหมียว ตุบตับตุบตับเลยค่ะพี่น้อง วันนี้มีบุญบั้งไฟอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บุญบั้งไฟประจำปี เลี้ยง จุดให้ย่าพ่อปู่ค่ะ ล้นหลายค่ะพี่น้อง ตาเจ็บมาไหวคุณน่ะ คุณอายุไก่มาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาเต็มต้นเลยเต็มตาเลย สุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยังโดนตุบตับตุบตับอยู่เนาะค่ะพูดเหรอ โอ้ยปวด ปวดโหลดลงท้องคุณค่ะ ฟังเสียงฟ้า เสียงนกเสียงฟ้าเนาะค่ะเนาะ นู่นพัดไปทางปุ่นหน่อยเนี่ยพ่อใหญ่เอ้ยอย่าพัดกลับมาทางบ้านเนี่ย ตกให้กับบนค่ะพี่น้อง ป้าดาอยากให้ตกเนาะค่ะเนาะฮ้อนแห้งหลาย เสียงนกคุยกันแตกเจ้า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 ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศบ้านป้าดาค่ะพี่น้อง ฝนแห้งลมแห้งแล้วค่ะเนาะ <laughs> บรรยากาศบ้านๆจ้า จะตกมาเด้อขันที่ตกลมแห้งปานนี้ <laughs> ค่ะป้าดาพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ห้องหึมหำหึมหำอยู่ตกให้ป้าดาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศเนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีหยังเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศ ลมมาให้เบิ่ง <laughs> ฝนสิตกหรือบ่ตกเนาะค่ะเนาะ ห้องอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เหลี่ยมพับพับพับอยู่ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ก็มีหยังเนาะค่ะเนาะ ลมแห้ง ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง